พระเวสสันดรเสด็จยังตำหนักของพระมัทรี ครั้นถึงแล้วหน่อพระชินสีจึงเอื้อนโอษโปรดประพาสทัก ว่าณนุมัทธิดูกรมัทรีผู้น้องรักผู้มีพักอันผุดพอง บ่ายวันนี้พี่มาหาที่มมรกำลังทำอะไรอยู่จ๊ะแม่ทูลหัว
กำลังคิดถึงเสด็จพี่อยู่เพคะ
คิดถึงพี่
เพคะ
คิดถึงจริงๆหรือว่าต่อ
เพโอ้โห เสด็จพี่นี่เนาะ ปากคอเลาะร้ายด่าแต่พระวันเชีย
อาจจะ จะไปปากคอเราะร้ายอะไรก็บอกว่าต่อ
แล้วยังไง
ก็ต่อนี่คือตัวปัญหา
ปัญหายังไงล่ะ
ไปดูที่เดี๋ยวนี้ตามป่าเขา ต้นไม้มันโดนตัดโดนโค่นหมดเหลือแต่ตอ
โอ้
จึงทำให้เกิดปัญหา
จ้ะ
เวลาแล้งก็แล้งมาก
ใช่
เวลาฝนตกก็หลากลงมาท่วมท้น
ต้น
เพราะต้นไม้มันหมดเหลือแต่ตอ
โอ้ในป่าเหลือแต่ตอ
เออในบ้านในเมืองก็ดูสิ
ครับ ยังไง
รถติดกันมาก
ยังไงครับ
ก็ติดตอนี่แหละ
ตออะไรครับในเมือง
ตอหม้อ
โอ้เขาทำถนนหนทางทำเอ่อสะพานเอ่อสะพาน
อ่า
เลยติด
ทุกอย่าง เพราะฉะนั้นในป่าเนี่ย
ในป่า
ต่อไม้
ในเมือง
ต่อหม้อ
ครับผม
บนธรรมาสน์นี่ก็มีอีกต่อหนึ่ง
บนธรรมาสน์ต่ออะไรครับ
ต่อ
อะไรนะเสียงมันหายไปนั่นน่ะ
เขาดูดเสียงไปแล้ว
โอ้โหแหม่
ต่อ
ครับ โอ้มีเหมือนกันบนธรรมาสน์นี่นะแต่เสียงมันหายไป
เออ อยู่ทางโน้น
เออ
พี่มาหาวันนี้เอาผืนหน้ามาให้เจ้าดูเป็นครั้งสุดท้าย มัทรีดูหน้าพี่และจำหน้าพี่ไว้ให้ดีนะ ต่อแต่นี้ไปเราจะไม่มีโอกาสได้พบกันอีกแล้ว
เอาเสด็จพี่จะหนีหม่อมฉันไปตายที่ไหนล่ะเพคะ
แล้วใครมันปากคอเราะร้ายกันแน่
ก็เห็นพูดเป็นลางๆ
มัทรีดูหน้าพี่สิ วันนี้ มันสดชื่นเบิกบานยิ้มแย้มแจ่มใสมันทุกคราวครั้งที่เราได้พบกันหรือเปล่าเล่า
เออดูเสด็จพี่เศร้าหมองไปเป็นอะไรเพคะเสด็จพี่
มีทุกข์
ทุกเรื่องอะไรเล่า
ทุกกินไม่ได้นอนไม่หลับมาสองสามวันแล้ว
เพราะอะไรเพคะเสด็จพี่
ตั้งแต่วันที่พี่ให้ทานช้างเผือกคู่บารมีของเราไป มัทรีพอจะทราบข่าวบ้างไหม
พอจะทราบข่าวอยู่บ้างเพคะ
พอพี่ให้ไปชาวเมืองส่วนหนึ่งเขาไม่พอใจ พากันเดินขบวนไปทูลฟ้องเสด็จพ่อ ให้ขับไล่ไสส่งพี่ออกจากเมืองแค่นั้นยังไม่พอนะมัทรี
ทำไมเล่า
เขายังถอดยศปลดอำนาจพี่ออกจากความเป็นกษัตริย์เสียอีก เพราะฉะนั้นมัทรีเอ้ย
เพคะ
บัดนี้พี่ไม่ได้เป็นกษัตริย์แล้วนะ
เอาเสด็จพี่ไม่เป็นกษัตริย์แล้วจะเป็นอะไรแล้วเพคะ
พี่กลายเป็นกระสอบไปแล้ว